กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลขึ้นมาทันทีเมื่อนักร้องหนุ่มเฟิร์สอนุวัฒน์เจ้าของบทเพลงดังที่มีชื่อว่าถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก ดันมือลั่นโพสต์คลิปขณะที่มีอะไรกับหญิงสาวคนหนึ่ง จนโดนชาวเน็ตมือดีนะคะ แคปภาพไปได้ และก็เอาไปวิพากษ์วิจารณ์กันจนแฮชแท็กเฟิร์สอนุวัฒน์ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของไทยเลยทีเดียว ซึ่งคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะคะว่าผู้หญิงเนี่ยเสียหายแน่ๆ เพราะในคลิปนั้นเห็นทั้งใบหน้าและรูปร่างอย่างชัดเจนด้วยด้านเฟิร์สเมื่อทราบนะคะก็ออกมาขอโทษทันที แล้วก็ยอมรับผิดทุกอย่างจากนั้นก็หนีหายออกไป ลบบัญชี ไอ จี นั้นทิ้งไป ถึงแม้ว่าเฟิร์สจะออกมาขอโทษค่ะ แต่ความดราม่าก็ยังไม่จบ เพราะว่าทุกคนเข้าใจว่าเฟิร์สเนี่ยตั้งใจโพสต์ไว้ดูกับเพื่อนๆหรือเปล่า แล้วก็บอกว่าแบบลดความเป็นติ่งเพิ่มความเป็นคนขึ้น ไม่สนใจศิลปินแบบนี้แล้วนะคะ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี และทางค่ายค่ะ เมื่อได้เห็นข่าวค่ายของเฟิร์สเนี่ยก็ออกมาสั่งพักงานอย่างไม่มีกำหนดของหนุ่มเฟิร์สด้วย แล้วก็ขอโทษแทนพร้อมทั้งบอกว่าก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย ด้านเฟิร์สค่ะก็ไม่รอช้าออกมาชี้แจงทุกอย่างว่าหญิงสาวในคลิปที่ทุกคนเห็นนั้นเป็นแฟนสาวของเขาที่ไม่เคยเปิดตัวเลย แล้วก็มีการพูดคุยตกลงกันแล้วว่าจะถ่ายคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอามาโพสต์ให้ใครเห็น แต่ดันมือลั่นไปโพสต์ ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงที่ทำให้คนรักเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย ซึ่งหนุ่มเฟิร์สเขาก็บอกนะคะว่าให้ความผิดทั้งหลายเนี่ยมันจบที่เขา เขาขอยอมรับผิดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ขอทุกขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้รู้สึกผิดหวังในตัวเขานะคะ และก็เฟิร์สเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าเขาเนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่ผลักดันสนับสนุนมาตลอด ต่อจากนี้ไปเนี่ยถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงเลยล่ะค่ะ